กระทรวงสาธารณสุขได้ประกาศแจ้งแนะนำเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนเข็มที่สามและเข็มที่สี่สำหรับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศในส่วนต่างๆ กลุ่มที่ฉีดเข็มหนึ่งซิโนแวคเข็มสองซิโนแวคเข็มสามควรเป็นแอสตราเซเนกา กลุ่มที่ฉีดเข็มหนึ่งซิโนฟาร์มเข็มสองซิโนฟาร์มเข็มที่สามควรเป็นไฟเซอร์หรือโมเดอร์นา กลุ่มที่ฉีดเข็มหนึ่งแอสตราเข็มสองแอสตราเข็มที่สามควรเป็นไฟเซอร์หรือโมเดอร์นา กลุ่มที่ฉีดเข็มหนึ่งไฟเซอร์เข็มสองไฟเซอร์ เข็มที่สามควรเป็นไฟเซอร์หรือโมเดอร์นา กลุ่มที่ฉีดเข็มหนึ่งโมเดอร์นาเข็มสองโมเดอร์นาเข็มสามควรเป็นไฟเซอร์หรือโมเดอร์นา กลุ่มที่ฉีดเข็มหนึ่งซิโนแวคเข็มสองแอสตราเข็มสามควรเป็นแอสตรา กลุ่มที่ฉีดเข็มหนึ่งซิโนฟาร์มเข็มสองแอสตราเข็มที่สามควรเป็นไฟเซอร์หรือโมเดอร์นา กลุ่มที่ฉีดเข็มหนึ่งซิโนแวคเข็มสองไฟเซอร์เข็มที่สามควรเป็นไฟเซอร์หรือโมเดอร์นา กลุ่มที่ฉีดเข็มหนึ่งซิโนฟาร์มเข็มสองไฟเซอร์ เข็มที่สามควรเป็นไฟเซอร์หรือโมเดอร์นา และกลุ่มที่ฉีดเข็มหนึ่งแอสตราเข็มสองไฟเซอร์เข็มที่สามควรเป็นไฟเซอร์หรือโมเดอร์นา และทุกสูตรที่ฉีดมาเข็มสามเรียบร้อยแล้ว ระยะห่างจากเข็มสามตั้งแต่สามเดือนขึ้นไปก็สามารถไปฉีดวัคซีนเข็มสี่ได้ ซึ่งวัคซีนเข็มสี่ทุกสูตรที่มีการแนะนำนั้นก็ควรจะเป็นแอสตราหรือไฟเซอร์หรือโมเดอร์นา ท่านสามารถติดต่อกับหน่วยพยาบาลใกล้บ้านของท่านได้เพื่อรับวัคซีนตามเกณฑ์ที่กำหนดครับ